ท่านอยากฆ่าข้าหรอ ท่านต้องการพึ่งใบบุญนิกายเทพหงสา โดยที่ไม่มีเทพหงสางั้นหรอ ข้าเข้าใจแล้ว มันน่าจะดีกว่า ที่จะถอดคำว่าเทพออกไป เพื่อหลีกเลี่ยงการทำให้ทุกคนเข้าใจผิด อย่าพูดจาเหลวไหล ไอ้หนู เจ้ากล้าทำให้อ๋องเทพหงสาของเราไม่พอใจงั้นหรอ เจ้าไม่รู้หรือไง ว่าท้องฟ้านั้นสูงแค่ไหน เจ้ากำลังพูดถึงบุคคลที่เป็นแกนหลักของนิกาย แต่เจ้าไม่รู้เรื่องใหญ่เช่นนี้ มันช่างน่าหัวเราะนัก ข้าเคยอิจฉาเจ้านิดหน่อย แต่ตอนนี้เทพหงสาได้ตายไปแล้ว ดังนั้นเจ้าคิดจริงๆหรอ ว่าข้ายังกลัวเจ้าอยู่ ข้าไม่ได้จะดูถูกคนจากนิกายเทพหงสาหรอกนะ แต่ คนทั้งหมดที่นี่ไม่ได้ดีไปกว่าขยะ ประมุขนิกาย ที่ชายคนนี้พูดเป็นเรื่องจริงหรอ ประมุขนิกาย ประมุขนิกายพูดอะไรหน่อย น้อย เจ้ากล้าอวดดีในนิกายเทพหงสาของข้างั้นหรอ ประมุขนิกายไม่มีแม้แต่ความกล้าที่จะยอมรับ น่าขำนัก เจ้า
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ